บ๊อบบี้ได้รับเชิญเข้าร่วมรายการเกมโชว์ชื่อดังเกมหนึ่ง ถ้าเธอตอบคำถามได้ถูกต้องทั้งหมด เธอจะได้รับรางวัลเป็นเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ ในรอบแรก เธอต้องจับคู่นกในภาพกับเงาที่ถูกต้อง คุณช่วยเธอหน่อยได้ไหม ใช่แล้วมันคือเงาที่ห้า นั่นแหละคือเงาที่ถูกต้อง ในรอบที่สอง เธอต้องแก้ปริศนาคำทาย ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณช่วยบ๊อบบี้หาตัวอักษรสองตัวถัดไปหน่อยได้ไหม คำตอบไม่ได้อยู่ไหน แต่อยู่ตรงหน้านั่นแหละ ตัวอักษรสองตัวถัดมาคือ A และ W ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวแรกของคำว่า and บวกกับคำว่า y ต่อมาพิธีกรรายการเกมโชว์ฉายภาพนี้ตรงหน้าเธอ เขาถามว่าเธอหาตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในภาพเจอหรือเปล่า คุณเดาได้ไหมว่าบ๊อบบี้ตอบตัวเลขอะไรกับพิธีกร เลขสองมันซ่อนอยู่ตรงกลางยังไงล่ะ เนื่องจากบ๊อบบี้ตอบคำถามได้ถูกทุกข้อ พิธีกรรายการจึงตัดสินใจทำให้ปริศนายากขึ้นอีก คราวนี้เขาถามเธอว่าภาพนี้มีวงกลมทั้งหมดกี่วงกัน คุณช่วยเธอหาคำตอบหน่อยได้ไหม ข้อนี้ยากหน่อยนะ แต่มีวงกลมทั้งหมดหกวง บ๊อบบี้ใกล้จะถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว พิธีกรจึงตัดสินใจถามอะไรที่ยากขึ้นอีกนิด เขาหยิบยกปริศนาที่คนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้คำตอบมาถาม ลองดูภาพนี้ให้ดี พิธีกรขอให้บ๊อบบี้ตัดรูปร่างในภาพออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน บ๊อบบี้ควรทำอย่างไร แบบนี้ไง แค่แบ่งรูปร่างใหญ่ให้เป็นรูปร่างแบบเดิมที่เล็กลง เพื่อให้ได้รางวัลชนะเลิศ บ๊อบบี้ต้องตอบข้อนี้ให้ได้ พิธีกรถามบ๊อบบี้ว่า ระหว่างทางตอนที่ผมไปเบอร์ลิน ผมเห็นชายคนหนึ่งมีภรรยาเจ็ดคน ภรรยาแต่ละคนมีกระสอบเจ็ดใบ กระสอบแต่ละใบมีแมวเจ็ดตัว แมวแต่ละตัวมีลูกแมวสองตัว มีใครบ้างที่กำลังไปเบอร์ลิน คุณช่วยบ๊อบบี้หาคำตอบของปริศนาข้อนี้ได้ไหม มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่กำลังไปเบอร์ลิน ซึ่งก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไง เยี่ยมมากบ๊อบบี้ เก่งแบบนี้รับเงินรางวัลไปเลย แดนเปิดประตูมิติเวลา และทำให้กลุ่มมดกลายพันธุ์ในห้องทดลองกลายเป็นอิสระ มนุษย์สี่คนที่เหลืออยู่ในห้องทดลองต้องหลบหนีให้ทัน
Uh-oh.
ก่อนที่จะถูกมดจับตัว ในการหนีพวกเขาต้องข้ามสะพานเชือกเก่าๆที่แขวนอยู่ตรงหุบเขาขนาดใหญ่ ตามการคำนวณของแดน มดจะตามทีมของพวกเขาทันในเวลา สิบเจ็ด นาที พวกเขาทุกคนต้องข้ามสะพานไปให้ได้ก่อนครบเวลา สิบเจ็ด นาที แดนเป็นคนที่เร็วที่สุดในกลุ่ม เขาข้ามสะพานได้ภายในหนึ่งนาที เบกกี้ผู้ช่วยของห้องทดลอง ข้ามสะพานได้ใน สอง นาที แต่ภารโรงและศาสตราจารย์ข้ามช้ากว่า ภารโรงใช้เวลา ห้า นาที ส่วนศาสตราจารย์ใช้เวลา สิบ นาที พวกเขาจะไปถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ในเมื่อสะพานรับน้ำหนักได้เพียงสองคนเท่านั้นในการข้ามแต่ละครั้ง และแต่ละคู่ต้องถือตะเกียงที่มีเหลือเพียงอันเดียวเพื่อส่องสว่างทาง วิธีการข้ามมีดังนี้ อย่างแรกแดนและเบกกี้ข้ามสะพานไปก่อน โดยถือตะเกียงไปด้วย หลังผ่านไปสองนาที ทั้งคู่ข้ามสะพานไปแล้ว และแดนซึ่งเป็นคนที่เร็วที่สุดวิ่งกลับมาพร้อมตะเกียง จากนั้นศาสตราจารย์และภารโรงข้ามสะพานไปด้วยกัน โดยใช้เวลา สิบ นาที รวมเวลาทั้งหมดคือ สิบสาม นาทีแล้ว เบกกี้หยิบตะเกียงจากพวกเขาและวิ่งข้ามสะพานไป พาแดนข้ามสะพาน ตอนนี้เหลือเวลา สอง นาที แดนและเบกกี้สามารถมาถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ได้ทันเวลาที่ต้องตัดเชือกเพื่อไม่ให้มดตามมาได้ อลิสทะเลาะกับเจน เพื่อนสนิทของเธออย่างรุนแรง จริงๆ พวกเธอควรได้ไปเดินป่าด้วยกัน แต่หลังจากทะเลาะกัน อลิสตัดสินใจไปคนเดียว หลังจากเดินมาเป็นเวลานาน เธอได้หาที่พักสำหรับคืนนี้ เธอจัดเตรียมเสบียงทั้งหมดไว้เพื่อตั้งแคมป์อย่างปลอดภัย แต่เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอเห็นว่าถุงอาหารของเธอว่างเปล่า มีคนขโมยอาหารทั้งหมดข้างในไป และเหลือแค่ถุงเปล่า ลองดูภาพนี้ คุณหาคนร้ายเจอหรือเปล่า แม้ว่าจะมีรอยเท้าสัตว์อยู่บนพื้น แต่ไม่มีสัตว์ตัวไหนตัวใหญ่หรือสูงพอที่จะเอื้อมไปถึงกระเป๋าของอลิสที่แขวนอยู่บนต้นไม้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรนะมาดูเหมือนที่คาดผมของเจนเลย เธอคงเดินตามอลิสไปและตัดสินใจแกล้งอลิสด้วยการขโมยอาหารของเธอ ปีเตอร์เบื่อชีวิตในเมืองใหญ่และย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ เขาเปิดร้านกาแฟเล็กๆ และร้านของเขาก็ได้รับความนิยมในไม่ช้า ร้านของเขาเป็นที่พูดถึงของคนทั้งเมือง ทั้งชาวนา เหล่าฮิปสเตอร์ และนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาทั่วทุกแห่ง เพื่อดื่มคาปูชิโน่อันโด่งดังของเขา แถมเขายังได้รับรางวัลร้านกาแฟที่ดีที่สุดในพื้นที่อีกด้วย จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคนบุกเข้าไปในร้านกาแฟ และขโมยนมและกาแฟที่เขาสั่งไว้เป็นประจำทุกปี ปีเตอร์ตัดสินใจสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และเขาทำการซักถามผู้ต้องสงสัยสี่คน ดีแลนซึ่งเป็นจิตรกร กล่าวว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองในคืนนั้น เลอาที่ทำงานในร้านกาแฟบอกว่าเธอเอาแต่ทำงานโปรเจกต์ส่วนตัวตลอดทั้งคืน เวเนซ่าบอกว่าเธอกำลังซ้อมเต้นสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่ที่จะถึง และเจสันซึ่งเป็นชาวนาบอกว่าเขามัวแต่ยุ่งอยู่กับการดูแลวัว ลองดูผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนร้าย แม้เหตุผลของแต่ละคนจะฟังไม่ขึ้น แต่ผู้ร้ายตัวจริงก็คือเวเนซ่า เธอบอกว่าเธอกำลังซ้อมเต้นงานปีใหม่ แต่ลองดูดอกไม้พวกนี้สิ นี่มันฤดูใบไม้ผลิชัดๆ สำหรับ challenge ของโรงเรียน นักเรียน หนึ่งร้อย คนได้รับหมายเลขระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นักเรียนแต่ละคนได้รับคำสั่งให้เข้าไปในห้องเรียนที่มีกล่องจำนวน หนึ่งร้อย กล่องพอดี โดยแต่ละกล่องจะติดเลขสุ่ม หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ในแต่ละกล่องจะมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งมีหมายเลขสุ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย อยู่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้นักเรียนแต่ละคนต้องเข้าไปในห้องตัวคนเดียว และหากล่องที่ใส่กระดาษ ซึ่งมีหมายเลขของนักเรียนคนนั้นๆอยู่ แต่การทำแบบนั้นนักเรียนสามารถเปิดกล่องได้เพียง ห้าสิบ กล่องเท่านั้น พวกเขาได้รับคำสั่งให้ออกจากห้องทันทีที่เจอหมายเลขตัวเอง และไม่ได้รับอนุญาตให้สื่อสารกับนักเรียนคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาออกจากห้องแล้ว หากนักเรียนทุกคนสามารถหาหมายเลขของตัวเองบนกระดาษภายในกล่องเจอ พวกเขาจะได้รับรางวัลคนละหนึ่งร้อยเหรียญ แต่หากแม้แต่คนเดียวไม่สามารถหาหมายเลขของตัวเองเจอ ก็จะไม่มีใครชนะรางวัล คุณสามารถหาวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้นักเรียนทุกคนหาหมายเลขของตัวเองเจอเพื่อรับรางวัลได้หรือไม่ ปริศนานี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่มาลองดูกันว่าต้องทำยังไง หากนักเรียนแต่ละคนหาหมายเลขของตัวเองแบบสุ่ม แต่ละคนจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอกล่องที่มีหมายเลขของพวกเขาข้างใน ที่เป็นแบบนี้เพราะมีกล่องอยู่ หนึ่งร้อย กล่อง และพวกเขาได้รับอนุญาตให้ดูภายในกล่องได้แค่ ห้าสิบ กล่อง อย่างไรก็ตาม โอกาสที่นักเรียนทั้งหมดจะเจอหมายเลขของตัวเอง ตามกลยุทธ์สุ่มนี้น้อยมาก ดังนั้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการหาหมายเลขของพวกเขาให้เจอ พวกเขาจะต้องมีกลยุทธ์ที่ดีกว่านั้นเหล่านักเรียนสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์วนลูปได้ เมื่อเข้ามาในห้องเรียนแล้ว พวกเขาควรไปที่กล่องที่มีเลขของพวกเขาติดอยู่บนกล่อง ตัวเลขข้างในอาจไม่ใช่หมายเลขที่ตรงกับของพวกเขาแต่ละคน แต่ไม่เป็นไร พวกเขาควรตรวจสอบตัวเลขภายในกล่อง และไปหากล่องที่เป็นเลขเดียวกันด้านบน และทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาควรทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะพบกระดาษที่มีตัวเลขของพวกเขา หากนักเรียนทั้งหมดใช้กลยุทธ์นี้ มีโอกาสที่ทั้งหมดจะหาเลขตัวเองเจอถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และชนะรางวัลไปแม้มันจะไม่ใช่ความน่าจะเป็นที่สูงมาก แต่เฮ้ อย่างน้อยพวกเขาก็จะสนุกไปกับการพยายามหาหมายเลขของตัวเองนะ